แดด
อืมไหนดูสิ นี่
โอ้ยหอมมาก
ขยันทำงานจังเลยนะครับ เดี๋ยวผมกลับจะไปคุยกับคุณแม่ขึ้นเงินเดือนให้คุณหน่อยนะครับ
อุ้ย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ที่ซินทำไปซินก็ทำตามหน้าที่ค่ะไม่ได้อยากได้ค่าตอบแทนอะไรเลยนะคะ
ผมอุตส่าห์เตรียมเช็คเงินสดมูลค่าสามล้านบาทไว้คุณเป็นโบนัสนะครับ คุณคงไม่ต้องการนะสิครับ และผมก็อุตส่าห์เตรียมตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพมาลดีฟ คุณก็คงไม่ต้องการสินะครับ
คุณบ้าค่ะ ถึงแม้ว่าซินน่ะจะไม่ได้อยากได้ของพวกนี้เลยแม้แต่นิดแต่ว่า ถ้าคุณพักเต็มใจจะให้ซินก็เต็มใจจะรับไว้ค่ะ
มีเหตุผลดีนะครับ อ๋อคุณซินครับ
ค่ะ
พอดีคืนนี้ผมจะไปงานเลี้ยงนะครับ ก็เลยอยากจะชวนคุณซินไปด้วย จะพาคุณซินไปเปิดหูเปิดตาซะหน่อยนะครับ
ไม่ได้นะคะพี่ภาค พี่ภาคต้องไปกับเคที่เท่านั้นค่ะ แล้วดูนางนี่สิคะ แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้ เอาไปก็อายคนเปล่าๆ
เคที่ก็พูดเกินไปเนี่ย พี่ว่าก็ดูสะอาดสะอ้านดีนะ เสื้อผ้าก็มีกลิ่นหอมด้วย
นี่พี่ภาคเข้าข้างมันเหรอคะ ฉันจะต้องจัดการให้นางนี่ไม่ได้แต่งงานกับพี่ภาคให้ได้ พี่ภาคคะ หมาบินได้ค่ะ
ฮะหมาอะไรบินได้เนี่ยเคที่ ทำอะไรเนี่ยเคที่
แค่ที่เปล่านะคะ คือมันซินนะคะ มันราดน้ำใส่เสื้อตัวเองค่ะ แล้วก็เอาแก้วมายัดใส่มือเคที่ไว้อะค่ะ เคที่โดนใส่ร้าย
อะไรกันคะคุณเคที่แก้วมันก็อยู่ในมือคุณแล้วคุณยังจะมาใส่ลายฉันอีกอ่ะ ใครเชื่อคุณโง่แล้วล่ะค่ะ
ทำไมทำแบบนี้นะซิน
เต็ม
ถ้าอย่างนั้นน่ะคุณไม่ต้องไปงานกับผมแล้ว
อ๋อพี่ภาคค่ะ พี่ภาคเราไปงานกันดีกว่านะคะ
ดีจ้ะดีจ้ะเคที่
<laughs> วันนี้เขามีเซิร์ฟหมอลำกันด้วยค่ะพี่ภาคคะ
ไปเสริมกันไปเสริมกัน เดี๋ยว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  เคที่
คะ
พี่ว่า พี่ได้กลิ่นอับจากที่ไหนสักแห่งนะ
อับอะไรนะ
เดี๋ยว
พี่ภาคท้องเหรอคะ
ไม่ได้ท้อง พี่แพ้กลิ่นอับอ่ะเดี๋ยวนะเคที่ทำไมเสื้อผ้าเคที่มันมีกลิ่นอับขนาดนี้เนี่ย
พี่ภาคคะก็ช่วงนี้ฝนตกบ่อยอะก็เลยไม่มีเวลาตากผ้าค่ะ ก็เลยไม่ได้ตากมาเป็นเดือนแล้ว
แต่พี่ว่ากลิ่นขนาดนี้ ไม่ใช่แค่อับมาเป็นเดือนนะ นี่มันอับมาเป็นปีชัดๆ
พี่ภาคคะพูดให้มันยาวๆหน่อยได้ไหมคะ เสื้อผ้าอับมาเป็นปีๆค่ะ ขอยาวๆค่ะ
เอานะมันก็อับปีเหมือนกันนั่นแหละ
พี่ภาคอะ ถ้าเป็นรับไม่ได้
มันเหม็นจริงๆนะเคที่
พี่ภาคอะ
เดี๋ยวนะซิน
อะไรคะ
หอมอะ
ฝนตกหนักแบบเนี้ยเธอตากผ้าไม่ให้อับได้ยังไงอะ
เพราะซินใช้ผงซักฟอกที่สามารถกำจัดแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะซักหรือตากตอนไหนก็ไม่ทำให้เสื้อผ้ามีกลิ่นอับหรอกค่ะ ส่วนเสื้อที่เปื้อนน้ำส้มที่คุณราด ฉันก็สามารถกลับมาซักให้มันสะอาดใหม่เหมือนเดิมได้
งั้นเปลี่ยนใจแล้ว คุณซิน ไปงานเลี้ยงกับผมนะ
ไปค่ะ
ไปไปกัน
ไม่นะไม่ยอม